สวัสดีครับผมรายการพระเครื่องยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ มีพระเก่าๆที่สวยนะครับมานำเสนออีกเช่นเดิมนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักหรือโทรเข้ามานะครับตามเบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับรายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับพระบ้านๆเก่าๆที่สวย แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ ชอบใจรายการไหนไม่ควรพลาดนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับรายการแรกเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนครศรีธรรมราชครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ไหว้ข้างนะครับ ประมาณปีศูนย์หกนะครับวัดโคกเมรุนะครับ แห่งเมืองนครศรีธรรมราชครับ นานๆมาทีนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน ก็เจอพ่อแม่พี่น้องสายใต้นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบใจติดต่อกันเข้ามานะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับวาจาสิทธิ์นะครับนครศรีธรรมราชครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับไหว้ข้าง ยอดนิยมนะครับพ่อท่านคล้ายครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเก่าสวยเดิมครับ อีกหนึ่งรายการนะครับยอดนิยมสายใต้นะครับเป็นพระชัยสี่มุมเมืองอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับประมาณปีหนึ่งแปดนะครับ เป็นรูปหล่อ ขนาดเล็กน่ารักกระไหลทองสวยเดิมนะครับ พระชัยวัดสี่มุมเมืองครับอาจารย์นำ สุดยอดหายากนะครับมีโค้ดนะครับรุ่นนี้นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ โค้ดหนึ่งตัวนะครับรุ่นนี้จะมีทั้ง ไม่มีโค้ด แล้วก็โค้ดหนึ่งโค้ดสองโค้ดสามตัวนะครับ สวยเดิมนะครับโค้ดเป็นตัวตอกพระชัยสี่มุมเมืองครับหรือพระชัยจตุรพิธพิมานนะครับสี่ทิศ สวยเดิมนะครับ เครื่องรางของขลังก็มีนะครับงาแกะเก่านะครับเสือคาบดาบ อาจารย์เฮงเขาดินครับอาจารย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นงาช้างแกะนะครับฉ่ำๆสวยๆแห้งๆเก่าๆเสือคาบหางนะครับ พุทธคุณก็โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็มหาอำนาจครับ สวยงามนะครับ มีจานนะครับใต้ฐานมีจาน ยังสวยเดิมนะครับ ยันอักขระนะครับเก่าเดิมๆนะครับ งาแกะครับเสือคาบหาง ต่อกันด้วยเครื่องรางของขลังนะครับอีกหนึ่งรายการเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ แกะมาจากเขี้ยวเสือนะครับเก่าสวยเนื้อฉ่ำๆแห้งๆนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ จะได้ไม่พลาดชมของดีๆเด็ดๆกันนะครับ หลวงพ่อปานนะครับเขี้ยวเสือแกะ ตัวนี้ตัวใหญ่ๆสวยๆนะครับเนื้อฉ่ำมาก มีรอยจานอักขระเดิมนะครับ เขี้ยวเสือยอดนิยมครับหลวงพ่อปานคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการครับ ใต้ฐานยังเห็นรอยจานนะครับ เก่าเป็นร้อยปีนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ เขี้ยวเสือ สุดยอดเกจิเก่าครับ หลวงพ่อปาน จังหวัดสมุทรปราการครับ ต่อไปก็มาชมพระเนื้อผงนะครับ รุ่นฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมครับ ปีหนึ่งสอง สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ ปั๊มยันห้านะครับ เก่าเดิมนะครับ รุ่นฟ้าผ่านะครับ ยอดนิยมนะครับ เนื้อออกเขียวๆสวยๆครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นประสบการณ์สูงนะครับ ปีหนึ่งสองครับ พระเก่าๆที่สวยหลากหลายรายการนะครับ สลับกันมานะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระเมตตามหานิยมครับ สวยเดิมนะครับ พระในฟอร์มล่ำหนาสวยนะครับ พระนางพญาพิษณุโลก เข่าโค้งครับ เนื้อดินนะครับ พิมพ์ยอดนิยมนะครับ ได้หนาได้สวย สมบูรณ์สุดๆนะครับ พระนางพญาเข่าโค้ง กุวัดนางพญาพิษณุโลกครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระนางพญาพิษณุโลก สวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ อีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับ เกจิ รุ่นเก่าโบราณนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่คุดนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์โบราณครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆ เนื้อเก่ามากนะครับ ผงเดิมยังอยู่นะครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่คุดครับ สวยเดิมนะครับ และเนื้อเก่ามากๆครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ต่อกันด้วยพระกิ่งเก่าโบราณนะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งเฉลิมพลครับ ปลุกเสกและสร้างนะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด กิ่งเฉลิมพล เนื้อนวะนะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ กิ่งเฉลิมพล วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ต่อโค้ชหม่อมเจ้าเฉลิมพลนะครับ ที่คำพรนะครับ ผู้อุปถัมภ์นะครับ สมัยนั้นนะครับ ตัวหนังสือเป็นตัวตอกเก่านะครับ เฉลิมพลครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เนื้อสวยเดิมครับ กิ่งเฉลิมพลวัดช้างให้ สองสี่เก้าเจ็ด ครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ สมเด็จขาโต๊ะนะครับ สองสี่หกแปด หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อที่สวยเก่าๆเดิมๆครับ สมเด็จขาโต๊ะยอดนิยมนะครับ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครครับ สวยงามมากนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ พระสมเด็จขาโต๊ะเดี่ยวนะครับ สองสี่หกแปด แล้วก็ต่อกันเรื่องที่สองของรายการนะครับ พระสมเด็จนะครับ สวยเดิมนะครับ เนื้อเก่ามาก ลำดับที่สอง พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยๆแห้งๆองค์ที่สองครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จองค์ที่สองครับ ต่อก็ด้วยองค์ที่สามของรายการนะครับ พระสมเด็จวัดเกตนะครับ ฐานคู่นะครับ องค์นี้นะครับ ห้าชั้น สวยงามมากครับ พระสมเด็จเนื้อสวยๆเก่าๆ มีคราบเก่าเดิมนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับ พิมพ์เข่าบ่วง สวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ ลำดับที่สามนะครับ ของรายการพระสมเด็จ ต่อไปก็เป็นเครื่องรางของขลังโบราณนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นไม้ไผ่ตันนะครับ หัวท้ายนะครับ ปลายยอดด้วนนะครับ ก็เป็นเครื่องรางของขลังที่มีความเข้มขลังในตัวครับ หลวงปู่จันทร์วัดนางหนูครับ ท่านเป็นเกจิยุค สองสี่แปดห้า นะครับ สงครามโลกครั้งที่สอง ตะกรุดไม้ลวกนะครับ พันด้วยผ้าจีวรนะครับ แล้วก็ลงรักปิดทองเก่า ด้านในจะเห็นผ้าจีวรชัดเจนนะครับ เป็นลายผ้านะครับ เก่ามากนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันและมหาอุดครับ ลักทองเก่าหนาสวยนะครับ รวมร้อยปีแล้วนะครับ ความเก่า หัวท้ายนะครับ ยอดด้วนนะครับ มหาอุดสุดยอดครับ ตะกรุดหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูจังหวัดลพบุรีนะครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ รุ่นกันภัย สองสี่เก้าเก้า เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ โบราณครับ มีปั๊มด้านหลังนะครับ มีตัวหนังสือด้านหลังนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยารุ่นกันภัย ตัวหนังสือแถวบนนะครับ กันภัยนะครับ สองสี่เก้าเก้า ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ กันภัย ต่อกันด้วยเหรียญเงินนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับ เหรียญสามฉัตร เก่าและสวยมาก เหรียญสามฉัตรเนื้อเงินครับ มีจานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกงจักรนะครับ เนื้อเงินสามฉัตร ยุคสมัยรัชกาลที่สี่ครับ หนักประมาณหนึ่งบาทนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัว ได้หนาสวยเก่าเดิมนะครับ เป็นเหรียญหล่อยอดนิยมนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ยุคโบราณครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัว หล่อหูขวางนะครับ ยุคนั้นนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เลี่ยมเงินเก่านะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท สองสี่หกหก เนื้อทองแดงครับ เหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ หลวงปู่ศุข ยังสวยนะครับ เลี่ยมก็เลี่ยมโบราณคลาสสิกครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ สองสี่หกหก ครับ หลวงปู่ศุข มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเกจิเก่าชื่อชื่อดังนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรพระครูวิบูลย์นะครับ หรือหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ ด้านหน้าจะมีสลักชื่อไว้นะครับ พิบูลนะครับ วิบูลย์นะครับ หรือหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราครับ รูปหล่อองค์นี้สร้างมาปี สองพันห้าร้อยแปด ครับ ปีศูนย์แปด นะครับ เนื้อทองผสมเก่าสวยครับ รูปหล่อหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา จังหวัดกำแพงเพชรครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทครับ รุ่นแรกนะครับ สภาพยังสวยครับ ผ่านการใช้มาแค่นิดหน่อยครับ รูปหล่อรุ่นยอดฮิตยอดนิยม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ อำเภอสรรบุรีนะครับ จังหวัดชัยนาท สวยมากนะครับ รุ่นแรกนะครับ ยอดนิยมครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุด ต่อไปก็ต่อไปก็มาชมพระกุอีกหนึ่งรายการนะครับ องค์นี้เป็นพระกุสายเหนียวนะครับ พระถ้ำเสือครับ กุวัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ตามตำราก็จะเป็นดินออกหยาบๆนะครับ มีแร่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ เป็นพระที่ฤาษีสร้างไว้นะครับ สมัยนั้นนะครับ พระเนื้อดินยอดนิยม เก่าสมบูรณ์ครับ กุวัดถ้ำเสือ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ต่อไปก็เป็นพระรอดลำพูนนะครับ ไม่ตัดขอบนะครับ สวยงามมากครับ พระรอดลำพูนยอดนิยมครับ พระรอดลำพูนเนื้อดิน กุเก่าโบราณนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระรอดลำพูนสุดยอดหายากนะครับ พิมพ์นี้นะครับ สวยงามมากครับ หลังเบี้ยนะครับ ต่อก็ได้แหนบหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ สองสี่แปดสอง เป็นแหนบสกรีนลงยาครับ นานๆมาทีนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แหนบสวยงามเดิมๆนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ต่อก็ได้รูปหล่อเกจิสายอีสานนะครับ หลวงปู่ดุลนะครับ วัดบุรพารามครับ จังหวัดสุรินทร์ ไม่ค่อยเจอนะครับ หายากนะครับ รูปหล่อโบราณเก่า เนื้อออกคล้ายเนื้อนวะนะครับ องค์นี้นะครับ หลวงปู่ดุลนะครับ เกจิเก่าชื่อดังวัดบุรพารามครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ หลวงปู่ดุลครับ ก้นช้างครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับ ก้นช้าง เก่าและสวยสมบูรณ์ครับ ตัวอุดนะครับ เป็นรูปช้างสัญลักษณ์เมืองสุรินทร์นะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม ต่อก็ด้วยสร้อยสังวาลนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านานๆมาทีนะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลนะครับนำมาม้วนทำตะกรุดสร้อยสังวาลนะครับสำหรับคล้องคอครับ มีหลายองค์เลยนะครับ ประมาณสิบแปดองค์นะครับ นำมาม้วนทำสร้อยสังวาลครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหมายกเส้นนะครับ พระสิบกว่ารายการนะครับ เกือบยี่สิบองค์นะครับ สวมศีรษะได้สบายนะครับ สร้อยสังวาลมงคลครับ ต่อไปก็เป็นพระกุโบราณนะครับ ยอดนิยมมากๆอีกกุหนึ่งนะครับ พระผงสุพรรณ เนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยงเก่า สุดยอดความสวยนะครับ สุดยอดพระเก่าโบราณนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง พระผงสุพรรณยอดนิยมครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อดินเก่าๆสวยๆสมบูรณ์นะครับ ลงรักเก่า ต่อกันด้วยเหรียญเกจิยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เนื้อทองแดงลมดำเก่าครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญสี่เหลี่ยม หลังพระประธานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเครื่องยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สวยเดิมนะครับ ผิวแห้งๆเก่าๆธรรมชาติครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อมุ้ยครับ วัดดอนไร่ หน้ายังหนุ่มนะครับ สมัยนั้นนะครับ ต่อก็ได้เหรียญหลวงพ่อสุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่าสองสี่หกหกครับ เลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ จับขอบเงินนะครับหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเท่าครับจังหวัดชัยนาท ชื่นชอบสนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสวยๆเก่าๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญรางวัลชนะเลิศนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเหรียญสร้างเมื่อปี เนื่องในงานแข่งขันกีฬาประจำจังหวัดนะครับยุคนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ปีที่สร้างนะครับพศอยู่ตรงนี้นะครับปีสองพันห้าร้อย สิบหกครับ รายละเอียดจะบอกนะครับปีที่สร้างเมื่อปีหนึ่งหก นานมากแล้วนะครับเหรียญรางวัลชนะเลิศกีฬานะครับ ด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับผ่านการปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ พุทธคุณก็สุดยอดครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดสิงห์บุรีครับหลวงพ่อลาวัดโพสีสองสี่หกแปด เกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับหลวงพ่อลาวัดโพสี จังหวัดสิงห์บุรีครับ สวยงามมากนะครับ สองสี่หกแปดครับเหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีสิงห์บุรีครับ พระเก่าๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับพระเครื่องยอดนิยม ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สองครับ ราคาไม่แพงนะครับทุกท่านฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไว้พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม